โอ้ สองตัว ฝั่งนั้นก็หลาย
โอ้ย อย่าสอบ อย่าสอบ เฝ้าตักเอา มันสิ
โอ้ อันนี้ปลาค่อ ปลาโด
ปลาชะโดน้อย
ปลาชะโดน้อยครับ ตักปลาขายเบิดเลยบ่ครับนี่
โอ้ เฮ็ดแนวไหนเนาะ ทอดใส่ตำ
โอ้ นะครับ ตักขึ้นทาง
ทอดใส่ตำบักหุ่งนี่เนาะ ทอดใส่
โอ้ โอ้ สาม เมื่อกี้นึกว่าปลาหลด <laughs> มันเริ่มค่ำแล้วบ่ขึ้นบ่ครับ
3 โมง 4 โมง
ขึ้นดีบ่ครับ
ตักตัวละโล
ปาด <laughs> ขายไปนำ คนตักเอาแต่สั่งมา ตักแล้วขายพร้อม อันนี้มันเป็นน้ำวนกลับคืน ปลามันก็เลยลอยมาทางนี้ได้ ครับ มันก็เลยขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้ ปลาลูกคอกครับคุณ ปลาลูกคอก เอ้ย ปลาอิหยังก่อน อัน โอ้ ได้อีกแล้ว เบิ่งทางนี้ครับ ปึ๊บ โอ้ ว่าสิเอาปลาน้อยได้ปลาใหญ่ <laughs> เพิ่นว่า <laughs> น้ำไหลแฮง โอ้ ฝั่งนั้นขึ้นครับ ได้ โอ้ โอ้ นี่ได้บักหลายเลย โอ้ เทิงออกวะนี่ <laughs> ได้บักหลาย เปลี่ยนกันตัก รุ่นครับ อุ้ย เครื่องกระโดด โอ้ ขึ้นอยู่นะครับ ได้อยู่ เครื่องนั้นกระโดด ฝั่งนี้ได้ครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ ฝั่งนี้ขึ้นเหมือนกัน
ไม่แค่ไปทั่วเด้อ
เห็นไหมครับ รอบนี้ โอ้ ได้สอง สาม ไม่ยืนตรงนี้ <laughs> โอ้ อันนี้ก็ได้ ตักได้เกือบทุกบาทเลยครับ ขึ้นปึ๊บ โอ้โห โอ้ ทั้งหลุดออก หนึ่งแต้ม <laughs> ออกแล้ว <laughs> โอ้ ฝั่งนั้นก็ได้ครับ สลับทางตักเลยบ่ครับ
บาทละ 2 โลเลยมั้ง
โอ้
2-3 โล
เดี๋ยวมื้ออื่นพามาเบิ่งใหม่
ปลาเซาขึ้นมาแล้ว
ปลาเซาขึ้นแล้ว ฝั่งนี้ยังตักได้อยู่เด้ครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับ ยังตักขึ้นได้อยู่นี่ฝั่งนี้ เอาติดง่าไม้ โอ้ ขาดซะเนาะ โอ้ เลยจะขาด <laughs> ถือง่าไม้ ไม้ไผ่ ปึ๊บ โอ้ ได้สองครับ ค่ำแล้วต้องเริ่มห่างๆ แล้วครับ ต้องมารอเบิ่งตอนเช้า ขึ้นห่างๆ ตกค่ำมาพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วครับ หนีมาห่างๆ โอ้ ได้อีก โอ้ ห้า
ปล่อยให้เซียนเพิ่นนำแล้วก็
<laughs> คือจั่งตรงนั้นน้ำแฮงกว่าฝั่งนี้ ประตูนะ ประตูแรกน้ำแฮง แม่น ตรงนี้สิดี ได้เยอะ ตักจนเมื่อย อ๋อ นี่ได้หนึ่งตัวครับ เอ้า หลุดซ้ำ <laughs> คือหลุดดีแท้ครับ <laughs> โอ้ ตักได้ตลอดเลยครับหม่องนี้ ได้ตลอดเลย <laughs> เพิ่นตักจนเมื่อยแล้ว <laughs> จึ๊บ เพิ่มมาหนึ่ง อ้าว หลุด ติดข้างนอก นี่ครับ ขายซ้ำหนึ่งยังเหลือในถังอีก <laughs> ขายเบิดมื้อ มื้อนี้โลเท่าไหร่ครับมื้อนี้
60 ครับ
60
อยากนั่นอยู่
ครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะพาทุกคนกลับมาดู ตักปลาบ้านหัวขัว ชึบ โอ้ โอ้ สี่เลยครับรอบนี้ เด้ โอ้ ได้อยู่ครับ <laughs> 4 ตัว